ธรรมบทภาคหกโลกวรรควรรณนาเรื่องอทิสทานข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภอสทิสทานตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าณเวกะทะริยาเทวโลกังวชันติเป็นต้น พระราชาถวายทานแข่งกับราษฎรความพิสดารว่าในสมัยหนึ่งพระศาสดาเสด็จจาริกไปแล้วมีภิกษุประมาณห้าร้อยเป็นบริวารเสด็จเข้าไปในพระเชตวัน พระราชาเสด็จไปวิหารทูลนิมนต์พระศาสดาในวันรุ่งขึ้น ทรงตรัสเตรียมอาคันตุกะทานแล้วจึงตรัสเรียกชาวพระนครว่าจงดูทานของเรา ชาวพระนครมาเห็นทานของพระราชาแล้วในวันรุ่งขึ้นทูลนิมนต์พระศาสดาตรัสเตรียมทานแล้วส่งข่าวไปกราบทูลแด่พระราชาว่า ขอพระองค์ผู้เป็นสมมุติเทพจงทอดพระเนตรทานของพวกข้าพระองค์ พระราชาเสด็จไปทอดพระเนตรทานของชาวนครเหล่านั้นแล้วทรงดำริว่าทานอันยิ่งกว่าทานของเราอันชนเหล่านี้ทำแล้วเราจักทำทานอีก จึงรับสั่งให้ตระเตรียมทานแล้วแม้ในวันรุ่งขึ้น แม้ชาวพระนครเห็นทานนั้นแล้วในวันรุ่งขึ้นจึงตระเตรียมทานแล้วด้วยประการฉนี้ด้วยอาการอย่างนี้พระราชาไม่ทรงอาจเพื่อให้ชาวพระนครแพ้ได้เลย ชาวพระนครก็ไม่อาจเพื่อจะให้พระราชาแพ้ได้ต่อมาในวาระที่หกชาวพระนครเพิ่มขึ้นร้อยเท่าพันเท่าตระเตรียมทานโดยประการที่ใครๆไม่อาจจะพูดได้ว่าวัตถุชื่อนี้ไม่มีในทานของชาวพระนครเหล่านี้ พระราชาทอดพระเนตรทานนั้นแล้วทรงดำริอยู่ว่าถ้าเราจักไม่อาจเพื่อทำทานให้ยิ่งกว่าทานของชาวพระนครเหล่านี้ไซ ประโยชน์อะไรของเราด้วยชีวิตเล่า ดังนี้แล้วได้บรรทมดำริถึงอุบายอยู่ พระนางมัลลิกาทรงจัดทาน ลำดับนั้นพระนางมัลลิกาเทวีได้เข้าไปเฝ้าเท้าเธอแล้วทูลถามว่าข้าแต่มหาราชเจ้า เพราะเหตุไร พระองค์จึงเป็นผู้บรรทมอย่างนี้เพราะเหตุไรอินทรีย์ของพระองค์จึงเป็นดุจเหน็ดเหนื่อยแล้ว พระราชาตรัสว่าเทวีบัดนี้ เธอยังไม่ทราบหรือพระเทวีหม่อมฉันยังไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ท้าวเธอตรัสบอกเนื้อความนั้นแก่พระนางแล้วลำดับนั้นพระนางมัลลิกากราบทูลท้าวเธอว่าข้าแต่สมมติเทพ พระองค์อย่าทรงดำริเลยพระราชาผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินอันชาวพระนครทั้งหลายให้พ่ายแพ้อยู่ พระองค์เคยทอดพระเนตรเห็นหรือหรือเคยสดับแล้วที่ไหน หม่อมฉันจักจัดแจงทานแทนพระองค์ พระนางกราบทูลแด่ท้าวเธออย่างนี้ เพราะความที่พระนางเป็นผู้ใคร่จะจัดแจงอธิสถาน แล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าขอพระองค์จงรับสั่งให้เขาทำมณฑปสำหรับนั่งภายในวงเวียนด้วยไม้เรียบที่ทำด้วยไม้สาละและไม้ขานาง เพื่อภิกษุห้าร้อยรูปพวกภิกษุที่เหลือจากนั่งภายวงนอกวงเวียนขอจงรับสั่งให้ทำเศวตฉัตรห้าร้อยคันช้างประมาณห้าร้อยเชือกจักถือเศวตฉัตรเหล่านั้นยืนกั้นอยู่เบื้องบนแห่งภิกษุห้าร้อยรูปขอจงรับสั่งให้ทำเรือสำเร็จด้วยทองคำอันมีสีสุกสักแปดลำหรือสิบลำเรือเหล่านั้นจักมีณท่ามกลางมณฑป เจ้าหญิงองค์หนึ่งหนึ่งจักนั่งบดขอนหอมอยู่ในระหว่างภิกษุสองรูปสองรูป เจ้าหญิงองค์หนึ่งหนึ่งจักถือพัดยืนพัดภิกษุสองรูปสองรูป เจ้าหญิงที่เหลือจักนำของหอมที่บดแล้วบดแล้วมาใส่ในเรือทองคำทั้งหลาย บรรดาเจ้าหญิงเหล่านั้นเจ้าหญิงบางพวกจักถือกำดอกอุบลเขียวเคล้าของหอมที่ใส่ไว้ในเรือทองคำแล้วจักให้ภิกษุรับเอากินอก เพราะเจ้าหญิงไม่มีแก่ชาวพระนครเลยทีเดียวเศวตฉัตรก็ไม่มีช้างก็ไม่มีชาวพระนครจักพ่ายแพ้ด้วยเหตุเหล่านี้ ข้าแต่มหาราชขอพระองค์จงรับสั่งให้ทำอย่างนี้เถิดพระราชาทรงรับว่าดีละพระเทวีเรื่องอันงามเจ้าบอกแล้ว จึงรับสั่งให้ทำกิจทั้งสิ้นโดยทำนองที่พระนางกราบทูลแล้วทีเดียว ก็ช้างเชือกหนึ่งยังไม่พอแก่ภิกษุรูปหนึ่ง ลำดับนั้นพระราชาตรัสกับพระนางมัลลิกาว่านางผู้เจริญช้างเชือกหนึ่งยังไม่พอแก่ภิกษุรูปหนึ่งเราจะทำอย่างไร พระเทวีช้างห้าร้อยเชือกไม่มีหรือพระเจ้าค่ะ พระราชามิอยู่เทวีแต่ช้างเชือกที่เหลือเป็นช้างดุร้าย ช้างเหล่านั้นพอเห็นภิกษุทั้งหลายย่อมเป็นสัตว์ดุร้าย เหมือนลมเวลัมพาพระเทวีข้าแต่สมมติเทพหม่อมฉันทราบที่เป็นที่ยืนถือฉัตรของลูกช้างซึ่งดุร้ายเชือกหนึ่ง พระราชา เราจะเอาช้างยืนณที่ไหน พระเทวียืนณที่ใกล้ของพระผู้เป็นเจ้าชื่อว่าอังคุลิมาน พระราชารับสั่งให้ราชบุรุษทำแล้วอย่างนั้น ลูกช้างสอดหางเข้าในระหว่างขาได้ปลกหูทั้งสองหลับตายืนอยู่แล้ว มหาชนแลดูช้างที่ทรงเศวตฉัตรเพื่อพระเถระเท่านั้นด้วยคิดว่านี้เป็นอาการของช้างดุร้ายที่เห็นปานนี้ท่านพระอังคุลิมานเถระย่อมทำได้ พระราชาทรงอังคาสภิกษุ สงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยอาหารอันประณีตแล้วถวายบังคมพระศาสดากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสิ่งใดเป็นกัปปิยภัณฑ์หรือเป็นอากัปปิยภัณฑ์ในโรงทานนี้หม่อมฉัน ย่อมถวายสิ่งนั้นทั้งหมดแด่พระองค์เท่านั้น ทางที่พระนางมัลลิกาจัดชื่อว่าอธิสถาน ก็ในทานนั้นแล ทรัพย์มีประมาณสิบแปดโกฏอันเป็นทรัพย์พระราชาทรงบริจาคโดยวันเดียวเท่านั้นก็เป็นของสี่อย่างคือเศวตฉัตรหนึ่งบัลลังก์สำหรับนั่งหนึ่ง เชิงบาทหนึ่งตั่งสำหรับเช็ดเท้าหนึ่งเป็นของหาค่ามิได้เทียวเพื่อพระศาสดา ใครๆผู้สามารถเพื่อทำทานเห็นปานนี้แล้วถวายทานแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ได้มีแล้วอีกเพราะเหตุนั้นแลทานนั้นจึงปรากฏว่าอธิสถาน ได้ยินว่าอธิสถานนั้นมีแด่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ครั้งเดียวเท่านั้นสตรีเท่านั้นย่อมจัดแจงทานเพื่อพระศาสดาและภิกษุทั้งปวง ลักษณะของคนดีคนชั่วก็อมาตย์ของพระราชาได้มีสองคนคือการะหนึ่งชุนหะหนึ่ง อมาตย์สองคนนั้นการะอมาตย์คิดว่าโอ้ความเสื่อมโรคแห่งราชตระกูลสักประมาณสิบสี่โกฏมีความสิ้นไปโดยวันเดียวเท่านั้นภิกษุเหล่านี้บริโภคทานแล้วจักไปนอนหลับ โอ้ราชตระกูลฉิบหายแล้ว ส่วนชุนหะอมาตย์คิดว่า แม้ทานของพระราชาก็ใครๆไม่ดำรงในความเป็นพระราชาไม่อาจเพื่อถวายทานเห็นปานนี้ได้ พระราชาชื่อว่าไม่ให้ส่วนบุญแก่สัตว์ทั้งปวงย่อมไม่มี ก็เราอนุโมทนาทานนี้ ในที่สุดภัตกิจของพระศาสดา พระราชาทรงรับบาตรเพื่อต้องการอนุโมทนาพระศาสดาทรงดำริว่าพระราชาถวายมหาทานเหมือนให้ห้วงน้ำใหญ่เป็นไปอยู่ มหาชนได้อาจเพื่อยังจิตให้เริ่มใสหรือไม่หนอ พระองค์ทรงทราบวาระจิตของอมาตย์เหล่านั้นแล้วทรงทราบว่าถ้าเราจักทำอนุโมทนาให้สมควรแก่ทานของพระราชาไซ ศีรษะของกาลอมาตย์จักแตกเจ็ดเสี่ยง ชุนหะอมาตย์จักตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ทรงอาศัยความอนุเคราะห์ในกาลอมาตย์จึงตรัสพระคาถาสี่บาทเท่านั้นแด่พระราชาผู้ทรงถวายทานเห็นป่านนี้ประทับยืนอยู่แล้วเสด็จลุกออกจากอาสนะไปสู่พระวิหาร ตรัสสรรเสริญพระองคุลิมาน ภิกษุทั้งหลายถามพระองคุลิมานเถระว่าผู้มีอายุ ท่านเห็นช้างดุร้ายยืนทรงฉัตรไม่กลัวหรือหนอแร พระอังคุลิมานผู้มีอายุทั้งหลายกระผมไม่กลัว ภิกษุเหล่านั้นเข้าไปเฝ้าพระศาสดาแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระอังคุลิมานย่อมพยากรณ์อรหัตผลพระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อังคุลิมานย่อมไม่กลัวเพราะว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้เช่นกับบุตรของเราเสมอด้วยโคผู้ตัวประเสริฐในระหว่างแห่งโคผู้คือพระขีณาสพทั้งหลาย ย่อมไม่กลัวดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถาในพรามวรรคว่า เล่ากล่าวบุคคลผู้องอาจผู้ประเสริฐผู้แกล้วกล้าผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ผู้ชนะโดยวิเศษผู้ไม่หวั่นไหว ผู้ล้างแล้วผู้ตรัสรู้แล้วนั้นว่าเป็นพราหมณ์ แม้พระราชาถึงความโทมนัสว่าพระศาสดาไม่ทรงทำอนุโมทนาให้สมควรแก่เราผู้ถวายทานแล้วยืนอยู่ในท่ามกลางบริษัทเห็นปานนี้ ตรัสเพียงพระคาถาเท่านั้นแล้วเสด็จลุกจากอาสนะไป เราจักเป็นอันไม่ทำทานให้สมควรแก่พระศาสดาทำทานอันไม่สมควรเสียแล้วเราจักเป็นอันไม่ถวายกัปปิยภัณฑ์ถวายแต่อกัปปิยภัณฑ์ถ่ายเดียวเสียแล้ว เราพึงเป็นผู้อันพระศาสดาทรงขุ่นเคืองเสียแล้ว การทำอนุโมทนาอันสมควรแก่ทานของผู้ใดผู้หนึ่งนั่นแหละจึงควร ดังนี้แล้วจึงเสด็จไปสู่วิหารถวายบังคมพระศาสดาแล้วได้กราบทูลคำนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานที่ควรจะถวายหม่อมฉันมิได้ถวายแล้วหรือหนอหรือหม่อมฉันมิได้ถวายกัปปิยภัณฑ์อันสมควรแก่ท่านถวายแต่อกัปปิยภัณฑ์เท่านั้น พระศาสดานี่อย่างไรมหาบพิตรพระราชาพระองค์ไม่ทรงทำอนุโมทนาที่สมควรแก่ทานของหม่อมฉัน พระศาสดามหาบพิตรพระองค์ถวายทานอันสมควรแล้วทีเดียวก็ทานนั่นชื่อว่าอทิสทานใครๆอาจเพื่อถวายแด่พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งครั้งเดียวเท่านั้น ธรรมดาทานเห็นปานนี้เป็นของยากที่บุคคลจะถวายอีก พระราชาเมื่อเป็นเช่นนั้นเพราะเหตุใดพระองค์จึงไม่ทรงทำอนุโมทนาให้สมควรแก่ทานของหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ พระศาสดาเพราะบริษัทไม่บริสุทธิ์มหาบพิตร พระราชาโทษอะไรหนอแลของบริษัทพระเจ้าค่ะ พระราชาทรงเนรเทศอำมาตย์ชั่ว ในลำดับนั้นพระศาสดาตรัสบอกวาระจิตของอำมาตย์ทั้งสองคนแล้วตรัสบอกความที่อนุโมทนา เป็นอันพระองค์อาศัยความอนุเคราะห์ในกาละอำมาตย์ จึงไม่ทรงทำแล้วแก่เท้าเธอพระราชาตรัสถามว่ากาละอมาตย์ ได้ยินว่าท่านคิดอย่างนั้นจริงหรือ เมื่อเขาทูลว่าจริงจึงตรัสว่าเมื่อเราพร้อมกับบุตรภริยาของเรามิได้ถือเอาของมีอยู่ของท่านให้เป็นของมีอยู่ของตนเบียดเบียนอะไรท่าน สิ่งใดที่เราให้แก่ท่านแล้วสิ่งนั้นจงเป็นอันให้เลยทีเดียว แต่ท่านจงออกไปจากแว่นแคว้นของเรา ดังนี้แล้วจึงทรงเนรเทศกาละอมาตย์นั้นออกจากแว่นแคว้น แล้วรับสั่งให้เรียกชุนหอมาตย์มาตรัสถามว่า ได้ยินว่าท่านคิดอย่างนี้จริงหรือ เมื่อเขาทูลว่าจริงจึงตรัสว่าดีละลุง เราเลื่อมใสขอบใจ เจ้าจงรับราชสมบัติของเราแล้วให้ทานสิ้นเจ็ดวันโดยทำนองที่เราให้แล้วนั่นแหละ ส่งมอบราชสมบัติแก่เขาสิ้นเจ็ดวัน จึงกราบทูลพระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงทอดพระเนตรการทำของคนพาลเขาได้ให้ความลบหลู่ในทานที่หม่อมฉันถวายแล้วอย่างนี้ ความตระหนี่ในเทวโลกไม่ได้ พระศาสดาตรัสว่าอย่างนั้นมหาบพิตรขึ้นชื่อว่าพวกคนพาลไม่ยินดีทานของผู้อื่นเป็นผู้มีทุกขติเป็นที่ไปณเบื้องหน้า ส่วนพวกนักปราชญ์ อนุโมทนาทานแม้ของชนเหล่าอื่นจึงเป็นผู้มีสวรรค์เป็นที่ไปณเบื้องหน้าโดยแท้ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า พวกคนตระหนี่ไปสู่เทวโลกไม่ได้เลย พวกชนพาลแลย่อมไม่สรรเสริญทาน ส่วนนักปราชญ์อนุโมทนาทานอยู่เพราะเหตุนั้นนั่นเองนักปราชญ์นั้นจึงเป็นผู้มีสุขในโลกหน้า แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากะทะริยะคือผู้มีความตนีที่เหนียวแน่นผู้ไม่รู้จักประโยชน์ในโลกนี้และโลกหน้าชื่อว่าพวกพาล บัณฑิตชื่อว่าธีรชน สองบทว่าสุขีปรัตถะความว่าธีรชนนั้นเมื่อเสวยทิพย์สมบัติชื่อว่าเป็นผู้มีความสุขในโลกหน้าเพราะบุญอันสำเร็จแต่การอนุโมทนาทานนั้นนั่นเอง ในเวลาจบเทศนาชุนหะอมาตย์ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บริษัทผู้ประชุมกันแล้ว ชุนหะอมาตย์ครั้นเป็นพระโสดาบันแล้วได้ถวายทานโดยทำนองที่พระราชาถวายแล้วสิ้นเจ็ดวันเหมือนกันดังนี้แล เรื่องอธิสถานจบ